วันนี้อีฟมีวิธีการติดตั้งอ่างล้างจานขาตั้งรุ่น CLASS มานำเสนอ แต่ก่อนอื่นเรามาดูกันว่าภายในกล่องมีอุปกรณ์อะไรให้มาบ้าง หนึ่ง คู่มือการติดตั้งอ่างล้างจานขาตั้งรุ่น CLASS สอง ถุงมือผ้า สาม ชุดน็อตติดตั้งและขาปรับระดับ สี่ ขาตั้งอ่างล้างจาน ห้า ตะแกรงชั้นล่าง หก คานสำหรับวางอ่างล้างจาน เจ็ด ชุดท่อสะดือและท่อน้ำทิ้ง แปด อ่างล้างจานรุ่น CLASS ทีนี้เรามาดูขั้นตอนการประกอบอ่างล้างจานขาตั้งรุ่น CLASS กันเลย หนึ่ง นำตะแกรงชั้นล่างมาถอดฝาปิดช่องสำหรับประกอบขาอ่างล้างจานออกทั้งสี่ด้าน สอง นำขาปรับระดับประกอบเข้ากับตะแกรงชั้นล่างทั้งสี่ด้าน สาม ประกอบขาตั้งเข้ากับตะแกรงชั้นล่าง โดยใช้วิธีการหมุนลงไปในช่องทั้งสี่ด้านได้เลย สี่ ประกอบคานสำหรับวางอ่างล้างจาน ห้า ไขน็อตเพื่อยึดคานอ่างล้างจานเข้ากับขาตั้ง หก ลอกกาวสองหน้าบริเวณคานอ่างล้างจานออก เจ็ด นำอ่างล้างจานประกอบเข้ากับคาน โดยการกดให้ลงมุมทั้งสี่ด้านเลย เท่านี้เราก็สามารถประกอบอ่างล้างจานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
อีฟช่างเลือก ทุกคำตอบรอบห้องครัว